วิธีประหยัดเงินสำหรับคนเลี้ยงสัตว์เพราะภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนั้นไม่ใช่น้อยๆหากไม่อยากเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายแต่ก็อยากจะเลี้ยงสัตว์อยู่อย่างมีความสุขขอให้มาดูวิธีประหยัดเงินสำหรับคนเลี้ยงสัตว์กันเลยดีกว่านะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคนจำนวนมากนิยมมีสัตว์เลี้ยงอย่างหมาแมวหรือสัตว์อื่นๆไว้เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆอาจจะเพื่อไว้เฝ้าบ้านไว้เป็นเพื่อนแก้เหงาหรือแม้กระทั่งเป็นสิ่งเยียวยาจิตใจก็ยังมีแต่สิ่งที่ตามมาเมื่อเราตัดสินใจพาสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านก็คือค่าใช้จ่ายในบ้านที่มากขึ้นนั่นเองทั้งค่าอาหารค่าวัคซีนต่างๆหรือกระทั่งค่าของเล่นสำหรับสัตว์เลี้ยงในวัยเด็กก็ตามแต่ถึงอย่างนั้นถ้าเรามีการวางแผนการเงินที่ดีและเลือกใช้เงินอย่างชาญฉลาดสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ภาระการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงก็จะไม่ใช่เรื่องน่ากังวลอีกต่อไปสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาบอกให้รู้ว่ามีแนวทางไหนบ้างในการดูแลสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราที่จะช่วยให้ประหยัดเงินในกระเป๋าได้บ้างเริ่มจากวิธีที่หนึ่งก็คือประดิษฐ์ของเล่นจากของใช้ในบ้านปัจจุบันมีของเล่นเพื่อสัตว์เลี้ยงผลิตออกมามากมายหลายรูปแบบแต่ส่วนมากแล้วถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงลดราคาราคาก็จะค่อนข้างแพงเราอาจจะเปลี่ยนมาเป็นประดิษฐ์ของเล่นแทนก็ได้ถ้าใครเลี้ยงแมวก็อาจจะเอาแกนทิชชู่แข็งๆสีน้ำตาลนำมาตัดตรงปลายทั้งสองด้านให้เป็นกลีบแล้วดัดออกด้านนอกรับรองว่าน้องแมวเห็นแล้วจะต้องกระโจนเข้าหาแล้วปัดไปปัดมาอย่างเมามันอย่างแน่นอนนะครับหรือจะใช้หลอดดูดพลาสติกขยับไปขยับมาล่อให้แมวตามหรือเคี้ยวเล่นก็ยังได้สำหรับคนที่มีลูกหมาอาจจะเจอปัญหาหมากัดรองเท้าจนพังไปหลายคู่ดังนั้นเราอาจจะหาไม้มาสักชิ้นหนึ่งตัดให้มีขนาดพอดีกับปากของน้องหมาตัวนั้นแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายเพื่อให้ไม่บาดปากนะครับจากนั้นก็ให้น้องหมาของเราใช้เป็นของเล่นสำหรับเคี้ยวได้เลยเป็นการฝึกไปในตัวว่าอันไหนควรเคี้ยวเล่นได้หรืออีกอันไหนที่ไม่ควรเคี้ยวเล่นนั่นเองนะครับ วิธีที่สองก็คือทำขนมเพื่อสุขภาพจากในครัวสำหรับคนที่ชอบเทรนสัตว์เลี้ยงหรือชอบให้ขนมขบเคี้ยวแก่สัตว์เลี้ยงเพื่อสร้างสีสันให้กับการกินอาหารเวลาไปร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงอาจจะต้องกุมขมับเพราะว่าค่าขนมกินเล่นแพงเหลือเกินแต่ก็ต้องกัดฟันซื้อเพราะว่าอยากให้สัตว์เลี้ยงตัวเองนั้นมีขนมที่อร่อยกินได้บ้างนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากอยากจะลดภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปและยังอยากจะเอาใจสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วก็เราก็ต้องลงมือทำขนมให้สัตว์เลี้ยงแสนรักของเราเองกันได้เลยอาจจะลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตและเลือกสิ่งที่หาได้ง่ายๆจากในครัวของคุณและน้องหมาของคุณนั้นสามารถทานได้โดยไม่เป็นอันตรายด้วยนั่นเองตัวอย่างเช่นเอามันฝรั่งมาฝานบางๆแล้วเอาไปอบก็จะได้ขนมมันฝรั่งกรอบๆให้เจ้าหมาที่บ้านหรืออาจจะแบ่งผลไม้เย็นๆสักชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นชิ้นเล็กๆให้น้องหมาเคี้ยวเล่นก็ยังได้นะครับสำหรับข้อสามก็คือการสานสัมพันธ์ด้วยการอาบน้ำตัดขนนั่นเองการพาสัตว์เลี้ยงไปที่ร้านเพื่ออาบน้ำตัดขนได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันเพราะว่าสะดวกเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่ตามมานั้นก็ถือว่าสูงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองใหญ่ๆส่วนมากก็เริ่มที่สองร้อยบาทต่อครั้งซึ่งไม่ใช่เงินน้อยๆเลยทีเดียว ถ้าหากอยากจะประหยัดเราอาจจะลองมาอาบน้ำตัดขนตัดเล็บให้กับสัตว์เลี้ยงของเราเองด้วยตัวเองนั่นเอง แรกๆอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าสัตว์เลี้ยงบางตัวไม่ชอบอาบน้ำตัดเล็บเสียเลย ทั้งดิ้นทั้งจะกัดทั้งจะข่วน แต่ลองศึกษาเทคนิคในการทำสิ่งเหล่านี้แก่สัตว์เลี้ยงของคุณดู เพราะว่าช่วงเวลาแบบนี้ที่เราจะได้ใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงให้มากขึ้น แถมยังประหยัดเงินได้อีกด้วย ข้อสี่ก็คือซื้อของดีดูแลดี ยืดอายุการใช้งาน สินค้าหลายๆ อย่างที่ใช้สำหรับสัตว์เลี้ยง เช่นปลอกคอสายจูง ชามอาหาร หรือเป็นเครื่องจำเป็นที่ต้องใช้ โดยที่เราอาจจะต้องซื้อใหม่อยู่เรื่อยๆ เพื่อให้ช่วยประหยัดเงิน เราควรเริ่มจากการซื้อของที่มีคุณภาพค่อนข้างดี อาจจะไม่ต้องถึงกับเป็นของพรีเมียมก็ได้ แค่ก่อนตัดสินใจซื้อของสักชิ้นนั้น ควรมีลักษณะที่ดูคงทนระดับหนึ่งก็เพียงพอแล้ว เพื่อที่จะได้แน่ใจว่าเราจะได้ไม่ต้องกลับมาซื้อของชิ้นนี้อีก เพราะมันพังไปในไม่กี่สัปดาห์นั่นเอง จากนั้นเราก็ต้องคอยดูแลอุปกรณ์ เครื่องใช้เหล่านี้ให้ดีๆ เพื่อให้สามารถใช้งานได้เต็มที่นั่นเอง วิธีง่ายๆก็คือใช้เมื่อจำเป็นและเก็บรักษาเมื่อไม่ใช้นั่นเอง อย่างเช่น สายจูง เมื่อเราพาน้องหมากลับบ้านมาแล้ว เราก็ควรเก็บไว้ในที่ที่พ้นจากระยะเอื้อมถึงของน้องหมา เพื่อที่จะได้ป้องกันความเสี่ยงที่น้องหมาตัวนั้นจะลากสายจูงออกมาแทะเล่นนั่นเองนะครับ ข้อ ห้า ก็คือ ดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงอย่างสม่ำเสมอ ตอนเราได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่ๆสิ่งที่เราควรทำก็คือ พาสัตว์เลี้ยงไปตรวจสุขภาพและฉีดวัคซีนที่จำเป็นให้เรียบร้อย เมื่อลูกรักของเรามีภูมิคุ้มกัน ไม่เจ็บป่วยง่ายก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ และก็ควรพาไปตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกๆ หก เดือนด้วย เรื่องอาหารก็สำคัญเช่นกันสำหรับคนที่ให้อาหารเม็ดแก่สัตว์เลี้ยง เราควรเลือกซื้ออาหารที่มีเกรดค่อนข้างดี เพื่อให้สัตว์เลี้ยงของเราได้รับสารอาหารที่เหมาะสมเพียงพอ ถ้าเกิดว่าแพงเกินไปก็เอาผสมกับอาหารเปียกหรืออาหารที่บ้านบ้านหน่อยก็ได้ เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเอง หากเราสังเกตว่าสัตว์ของเรามีความผิดปกติ เช่นไม่ยอมทานอาหาร ถ่ายเหลว ฉี่ไม่เป็นที่ แบบนี้เราก็ควรพาสัตว์เลี้ยงไปหาหมอ เพราะนั่นอาจจะเป็นสัญญาณของการเจ็บป่วยของสัตว์เลี้ยงของเราก็ได้ เราจะได้รักษาได้ทันท่วงทีช่วยให้อยู่กับเราได้นานๆนั่นเองนะครับ เห็นหรือยังครับว่าจริง ๆ แล้ววิธีเหล่านี้เราสามารถทำได้ไม่ยากเลย และเอาไปปรับใช้ได้กับสัตว์เลี้ยงหลากหลายชนิดด้วย เราอาจจะต้องสูญเสียความสะดวกสบายนิดหน่อย เพราะต้องทำหลาย ๆ อย่างด้วยตัวเองเพื่อสัตว์เลี้ยง แต่สิ่งที่เราได้ก็คือ ได้ประหยัดภาระค่าใช้จ่าย และยังได้ใช้เวลาอันมีค่าของเราอยู่กับสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราได้อีกด้วย ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับผม ถ้าหากคุณได้ความรู้ดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว ผมก็ขอให้คุณกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับ และขอให้คุณกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆในครั้งต่อไป คุณสามารถเลือกชมคลิปวิดีโอต่างๆ จากช่อง YouTube ของเราได้อย่างมากมาย ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ